ใครๆหลาย ๆ คนเลยลูกค้าหลาย ๆ คนเลยถามมาว่า อ่า ผมอ่ะ ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ผมร่วง ผมร่วงมานานแล้วมันแบบหัวล้านเข้าใจคำว่าหัวล้านใช่ไหมมันล้านมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอ่ะเพราะว่ามันล้านตั้งแต่ผมอายุสามสิบกว่าตอนนี้ผมปาไปสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบแล้ว ผมจะใช้แชมพูของ โฟร์ วาย แอล Thailand ได้ผลไหมนะ มีชอบมีลูกค้าถามแบบนี้ครูพี่ตุ้มจะบอกแบบนี้ลูก มันมีรีวิวสำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจริงเหรอ เออ ถ้ามันไม่จริงมันคงขายไม่ดีขนาดนี้ มันมีรีวิวของคุณผู้ชายที่ใช้มาสารพัดยี่ห้อ ราคาขวดเป็นพันไม่ขึ้น เซรั่มปลูกผมนะคะ พอหยุดใช้เซรั่มผมไม่ขึ้น แต่ทำไมมาใช้ โฟร์ วาย แอล Thailand เขาบอกว่าโคตรถูกเลยชุดหนึ่งสามร้อยหกสิบ บาท ถูกมาก ผมขอบคุณแชมพูคุณมาก หมายถึงเขาขอบคุณแชมพูที่ที่ตัวแทนเอาไปขายให้เขาไม่ได้ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะ เพราะเจ้าของแบรนด์ไม่ได้คุยด้วยแต่แคปรูปนะคะ แคปที่ลูกค้ารีวิวมาให้ ผมขอบคุณแชมพูของคุณมากๆเลย ผมรู้สึกว่ามันขึ้นเยอะมาก ผมใช้หนึ่งเดือนแรกยังไม่ค่อยเห็นผล หมายความว่าเห็นผลแต่เห็นผลน้อยว่ามันเป็นตอๆขึ้นเล็กๆอ่ะ อืม แล้วพอเดือนที่สองมันเริ่มรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่มันเคยล้านแบบ มันไม่เคยงอกขึ้นมาอีกเลยแม้กระทั่งใช้เซรั่มแบบเซตหนึ่งเป็นพันๆอ่ะพันสองพันอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้น แต่แชมพูของของคุณเจ๋งมาก มันทำให้ผมผมขึ้น และผมจะใช้ตลอดไป ผมรู้สึกเลยว่ามันขึ้นเยอะมาก ผมถ่ายรูปเก็บไว้ โอ้โห Amazing ว้าวมากๆ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมแชมพูเนี้ยมันไม่ใช่แค่แชมพู แต่มันเป็นแชมพูเร่งผมงอกสำหรับผู้ชายหัวล้านได้ด้วย อยากรู้ไหมคะทำไม เพราะเขาไม่ได้ใช้สารสกัดค่ะ สารสกัดแปลว่าไปผ่านกรรมวิธีสกัดนะคะ ทางเคมีนะคะ สกัดออกมาเป็นสองหยดสามหยดสี่หยดจะใส่เท่าไหร่ แต่เราไม่ใช่สารสกัดเราคือสูตรโบราณแท้ๆเป็นสูตรสมุนไพรต้มสดค่ะ เราเอามะกรูด ดอกอัญชันนะคะ ส้มปล่อย ตะไคร้ ขิง มีฤทธิ์ร้อน สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนมีอยู่ในนี้นะคะ ทำการต้มแล้วเคี่ยวค่ะ นาน หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วเอาน้ำที่สมุนไพรที่เราได้ค่ะ ไปทำแชมพู จนได้แชมพูกับครีมนวดผม เซตนี้ สามร้อยหกสิบ บาท ลูกค้าแบบกราบด้วยหัวใจจริงๆ ผมไม่คิดเลยว่าชาตินี้ผมจะมีผมงอกออกมาใหม่ นี่ขนาดผมใช้ได้สามเดือนมันยังงอกใหม่ขนาดนี้ ถ้าผมใช้เป็นปีล่ะ ถ้าฟังครูพี่ตุ้มอยู่คลิปนี้แล้วยังไม่แน่ใจว่ามันขึ้นจริงเหรอครูพี่ตุ้มครูพี่ตุ้มเป็นเจ้าของแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะคะ มันขึ้นจริงเหรอ ต้องพิสูจน์ค่ะ เพราะไม่เคยคิดว่าจะขึ้นมันยังขึ้น แล้วที่มันแบบร่วงเยอะแล้วแบบบางนิดหน่อยอ่ะมันจะไม่ดกดำเต็มหัวเหรอจริงป่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมแชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล Thailand ถึงขายดีมากๆจนผลิตเท่าไหร่ก็ผลิตแทบไม่ทัน อย่าเชื่ออย่าซื้อเพราะตอนนี้ผลิตไม่ทันจริงๆค่ะ คิวยาวไปดาวไถยาวไปปลายเดือนแล้วค่ะ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะผลิตทันเพราะเราขายดีมากๆค่ะ